ปัญหาคือเราหาคนไลฟ์สไตล์ตรงกับเรายากมาก
เนี่ยน้องผู้หญิงที่เจอจะเข้ากับเราได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องมาลุ้นกัน
ตอนแรกก็เขินอยู่นะ นัดเจอครั้งแรกน่ารักขนาดนี้ทำอะไรไม่ถูกเลย
เราก็พยายามเก๊กอยู่นะ
แต่พอเราเห็นไอ้น้ำเราก็เผลอหลุดเล่นเป็นเด็ก
ซึ่งเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเพราะเขามาเล่นสนุกกับเราด้วย
เขาชอบกินไก่ทอดเหมือนเรา
แถมเราเซอร์ไพรส์มากที่เขาชอบใช้มือกินไก่ทอดเหมือนเราเลย
ใครจะไปนึกว่าเราจะเจอคนที่เหมือนเราได้ขนาดนี้ การที่เราได้พบกันเล่นกัน มันทำให้รู้ว่าเรามีความเป็นเด็กเหมือนกัน แถมเขาไม่เบื่อเราเลยที่เราทำตัวเป็นเด็กแบบนี้ มันเหมือนเราได้หยุดเวลาในโลก colorful ที่มีแค่เราสองคน แถมทุกครั้งที่เราเหนื่อยเขาก็จะช่วยดูแลเราตลอด เหมือนรู้ว่าการดูแลเด็กน่ารักต้องทำยังไง
ทำให้ทั้งวันของเราเป็นวันที่มีความสุขมาก
เพราะการหาเพื่อนที่รู้ใจในโอมิไม่ใช่แค่ match กันที่หน้าตา แต่เป็นการ match ที่ไลฟ์สไตล์ที่ตรงกัน และได้ปัดขวามาเจอคนที่เข้าใจตัวตนของเราจริงๆ หลังจากที่เราเล่นกันทั้งวันจนเหนื่อย ก็ต้องถึงเวลาที่ต้องบอกลาแล้ว
เราก็เลยให้ของขวัญเพื่อนใหม่เรา
และให้สัญญากันว่าเราจะมาเที่ยวกันอีกนะ
ซึ่งเขาก็ตอบตกลงเราดีใจมากเลย
ใครอยากเจอคนรู้ใจก่อนปีใหม่นี้ ก็ลองเล่นฟิลเตอร์ TikTok ของ